สวัสดีครับ ไม้สะสมไม้ใบ บางกะจะจันทบุรีครับ วันนี้จะมานะครับ เปิด ถุงนะครับ อบ ที่ผ่าหัวบอนสีไว้นะครับ มาดู ความเจริญเติบโตของเขานะครับ แล้วก็เช็คสภาพหัวไปด้วยนะครับ พอดีผมส่องดูแล้ว เห็นมันมีเขียวๆงอกมานะครับ หัวนี้ผ่าแบบ แบบเอาเอายอดไว้ด้วยนะ แต่ยอดมันมันมัน drop ไปนี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ อัตราการงอกเขาครับ ก็มีอันนี้นะครับ มีได้รากด้วย แล้วก็มีหัว ต่อไปเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ หัวนี้ก็เริ่มงอกนะครับเนี่ย รอรากอีกหน่อยนึง ต่อไปหัวนี้ นี่ครับ เป็นต้นเป็นรากแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวชำได้เลยนะครับชำใส่กระถางได้เลย หนึ่งต้น ส่วนนี้อีกหนึ่งต้นโอ้รากเพียบเลยนะครับ ออกต้นเลยนะครับ ถ้าตาก็สมบูรณ์ก็จะออกอย่างนี้ครับ นี่รากครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไร ส่วนต้นนี้เป็น หัวที่อยู่บนสุดนะครับ รากยาวหน่อย นี่ครับ พร้อมแทงนะครับ เนี่ยที่เราผ่าไว้ ได้สามต้นนะครับ แล้วก็เช็คต้นอื่นๆนะครับ อันนี้มี แหลมๆแล้วรอแทงรากหน่อย นะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ อันนี้เราก็อบไว้ต่อนะครับ วันนี้เท่าก็ได้ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนะครับ ใส่กระถางนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำ ดินนะครับ อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่ ลองใช้แล้ว ถือว่าเหมาะสมกับ บอนสีนะครับ ก็ ดินผสมใบก้ามปูนะครับ นะครับ ยี่ห้อนี้ครับ จังหวัดนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะว่า คุณภาพดินเขาเป็นยังไงนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ที่แนะนำไปหนึ่งยี่ห้อแล้วนะครับหนึ่งยี่ห้อ เห็นไหมครับ ดินค่อนข้างร่วน แห้ง แล้วก็ มีใบ กามปู นะครับก็สำหรับผมผมเห็นว่าเหมาะสมนะครับ ในการใช้นะครับ โอเค ก็ ดำเนินการได้เลยนะครับก็จะชำสามต้นเมื่อกี้นะครับ วิธีการชำผมก็จะ ขย้อนขย้อนหน่อย ให้ใบก้ามปูไป รองข้างล่าง นะครับ แล้วก็ใส่ดิน ใส่ดิน นะครับ เอาหัวบอนสีนะครับ จัดรากจัดอะไรแล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็เอาดินกบ ดินพวกนี้ก็จะผสมมาเสร็จแล้วใบก้ามปูนะครับ โอเคหนึ่งต้น ต่อไปต้นที่สอง ใส่ดินใส่ดินถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ มีรากออกมาหน่อยนึงผมก็จะใส่ดินให้ ให้เต็มก่อน แล้วก็จะเอานิ้วจิ้มลงไปเป็นรูนะครับ หรือเปิดทางหน่อยแล้วก็หย่อนลงไป แล้วก็ค่อยๆโกยดินด้านข้างเข้ามาปิดเขานะครับ เขย่าหน่อย โอเคกระถางที่สอง ต่อไปกระถางที่สาม กระถางที่สามรากเขาจะยาวหน่อย อย่างนี้จับวางได้เลยแล้วก็ ค่อยๆกบดินลงไป ค่อยๆจัดทรงเขาหน่อย ต้นเล็กนะครับเบาๆมือหน่อย โอเคนะครับ ก็เอาไป วาง ในถาดรองน้ำนะครับ ก็เดี๋ยว ก็เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับมา ดูนะครับการแกะถุงนะครับ ของ เอ่อหัวบอนสีที่ผ่าไว้แล้วก็แนะนำดินอีกยี่ห้อหนึ่งในการใช้ในการ ชำบอนสีเรานะครับโอเคครับผมวันนี้คร่าวๆเท่านี้ครับ ไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีขอบคุณครับ